โรงเรียนกันบุรี หนูดีchannell กดไลค์กดแชร์เลยใครโกกีกุ้งกิงเลยค่ะ
เช้าแล้วตื่นได้แล้วค่ะ6 โมงแล้วจ้า รีบตื่นไปโรงเรียนได้แล้วจ้า
วันนี้ไปไหนเอ่ย
ไป โรงเรียน
นะคะเมื่อคืนหลับสบายไหม เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราอาบน้ำนะ แต่งตัวนะคะ บิดขี้เกียจนะคะ วันนี้คุณแม่ตื่นเช้านะคะ คุณแม่ทำอะไรคะ หุงข้าวให้หนูดี หม่ำๆนะคะและนี่อะไรคะ
ไข่
แม่ก็เจียวไข่ให้ด้วยใช่ไหมคะ อาหารมื้อเช้าใช่ไหม
ค่ะ
อร่อยไหม
ใส่จะถา
ใส่กระทะรสชาติดีเนาะ
เอามาเสร็จแล้ว
แปรงฟันหรือเปล่า
เป็น
หนูดีก็อาบน้ำนะคะ เราหม่ำข้าวนะ มื้อเช้าของเด็กๆสำคัญไหมคะ สำคัญไหม
สำคัญ
ใช่ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องหม่ำข้าวก่อนไปโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
กระเป๋าเอลซ่ากับอันนามีอะไรบ้างนะคะ อ๋อ ใส่นมได้ค่ะ ใส่แพมเพิร์สได้ค่ะ ข้างล่างชุดลำลองใส่ได้ค่ะ ข้างๆใส่อะไรคะเนี่ย
กระเป๋าที่ ฟิกที่ไม่ได้
ใช่ อันนี้มันใบใหญ่มันก็ใส่ได้ค่ะ อ๋อใส่ขวดน้ำได้ด้วยเหรอคะ ฝั่งนี้ล่ะคะลูก
ไม่ใช่ขวดน้ำ
ดูดิใส่ได้ไหมคะ อ๋อ กระเป๋ามันใหญ่มันก็ใส่ขวดนมได้ด้วยนะ ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้คืออะไรคะเนี่ย
ที่จับ
ที่จับ โอ้ ยกได้แบบนี้เลยเหรอคะ
มันปิดได้มันปิดทำไม
อ๋อ อ๋อ ปิดก็ได้ยกเข็นก็ได้เหรอคะ ค่ะสิ
ต้องมีขนม หมดแล้ว
วันนี้คุณแม่จะถักผมเปียให้หนูดีสองข้างนะคะ คุณแม่ไปดูมาจาก YouTube นะคะ ก่อนอื่นเรามาหวีผมนะคะ แล้วก็ถักเปียสองข้าง วันนี้คุณแม่ติดโบสีขาวไปให้ด้วยนะคะ น่ารักไหมคะ น่ารักเนาะ สิ <laughs>
เอากระเป๋าละ จะเอากระเป๋าแล้วไม่ดีคือเดี๋ยวคุณแม่มาส่ง
ค่ะ เด็กๆฝึกใส่รองเท้าเองก็ได้นะคะ วันนี้น้องหนูดีฝึกใส่รองเท้าเองเลยค่ะ เริ่มใส่ได้แล้วนะคะ ใช่ไหม ตบมือเก่งมากค่ะ เก่งมากเลย อ๋อกระเป๋าหนูดีพร้อมแล้วใช่ไหมคะ มันดึงได้ใช่ไหมคะอย่างเงี้ย ได้ไหม
ไม่ควรนมเอาไว้ไปทำงานเลย
มีขวดนม ขวดน้ำบ๊ายบายสวัสดีคุณพ่อกัน สวัสดีค่ะ พร้อมไหมคะ
พอแล้ว
วันนี้ใครไปส่งหนูดีที่โรงเรียนคะ
พ่อ
แล้วแม่ไปไหมคะ
ไป
พ่อกับแม่ใช่ไหมคะ หนูดีก็ลากกระเป๋าเข้าโรงเรียนเองเลยนะคะ โรงเรียนหนูดีมีสัตว์ไหมคะ
มีจีรามีมาลายมีเป็นด้า
อ๋อ มียีราฟ มีม้าลาย มีแพนด้าใช่ไหมคะ ถึงโรงเรียนคุณครูมารับใช่ไหมคะ คุณครูอะไรคะ ครูเดือนค่ะ
เดือน
เดี๋ยวหนูดีขอตัวเข้าโรงเรียนก่อนนะคะ
ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ